คะ ไปดูความคืบหน้าคดีของคนร้ายที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ไปดักเด็กผู้หญิงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็นักเรียนสาวนะคะอายุแค่17เท่านั้นดักชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ฉุดน้องไปข่มขืนที่ป่าข้างทางนะคะสุดท้ายเนี่ยน้องหรีรอดออกมาได้จับกุมผู้ต้องหาได้เป็นที่เรียบร้อยรับสารภาพแล้วก็วันนี้ทางเจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ผู้ต้องหาก็คือนายธนุศักดิ์คำพรมอายุ 26 ปีนะคะอาชีพคือขับรถบรรทุกส่งกากแป้งมันสำปะหลังถูกตำรวจจับได้เมื่อวานนี้แล้วก็รับสารภาพบอกว่าก่อเหตุกระทำการข่มขืนจริงๆโดยอ้างบอกว่าแอบรักแล้วก็ชอบพอกับน้องมานานแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ซับใหญ่คุมตัวนายธนุศักดิ์ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ3จุดด้วยกันค่ะจุดแรกก็คือบริเวณจุดที่ผู้ต้องหาจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็สังเกตการอยู่ก่อนจุดที่2คือบริเวณที่ฉุดกระชากหญิงสาวลงไปเข้าไปที่ป่ายูคาลิปตัส บริเวณแห่งนี้และจุดที่3ค่ะอีกจุดหนึ่งคือจุดที่ลงมือข่มขืนซึ่งทั้ง3จุดตำรวจนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาอย่างรวดเร็วเลยนะคะเร่งมือเพราะเกรงว่าชาวบ้านที่กำลังเดินทางมาดูการทำแผนอาจจะรุมประชาทัณฑ์ได้หลังจากที่ทำแผนเสร็จเรียบร้อยตำรวจก็เร่งนำตัวขึ้นรถตู้กลับไปควบคุมตัวเอาไว้ที่สภ.ซับใหญ่ค่ะเพื่อรอส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดชัยภูมิในวันพรุ่งนี้ต่อไปค่ะ